สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เครื่องซักผ้า LG นี่ครับ รุ่นฝาหน้าครับ อินเวอร์เตอร์ ปรากฏว่าหมุนฝั่งเดียวครับ หมุนฝั่งนี้ฝั่งเดียว ส่วนฝั่งนี้บ่หมุนครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุจากอิหยังนะครับ ก็เลยได้ถอดมอเตอร์มา เครื่องขึ้นเป็นอะไรวะ อย่างน้อย เกี่ยวกับมอเตอร์ไม่หมุนครับ ลืมเบิง มีปัญหาเรื่องมอเตอร์ครับ ก็เลยถอดมาครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลัง นี่ครับ ถอดข้างหลังมา เรียบร้อย ส่วนแม่เหล็กอะบ่น่าเกี่ยวครับ เพราะว่ามันหมุนได้รอบ ได้ฝั่งหนึ่งแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่หมุน ที่นี่ก็ไปเจอคลิปของอาจารย์ท่านหนึ่งครับ บอกว่าวิธีการตรวจสอบตัวเซ็นเซอร์มอเตอร์เนี่ยครับ ปรากฏว่าให้มอง เห็นจังไงวะ ให้มองไปแล้วจะเจอรอยนูนครับ นี่เห็นไหม คันมีการรอยนูนเกิดขึ้นแสดงว่าตัวเนี้ยน่าจะมรณภาพไป นี่ครับขึ้นรอยนูน2จุดนะครับ เห็นเนาะ เห็นอยู่เนาะครับเนาะ นี่เห็นไหมรอยนูนจากตรงเจลครับ เจลแข็ง ตัวนี้ครับ ที่ติดอยู่กับมอเตอร์ครับ ตัวนี้ก็สั่งมาครับ ราคาก็เริ่มต้นจาก100กว่าบาท จนถึง500ก็แล้วแต่ครับ เลือกใส่เลือกซื้อเอา ที่ผมก็ซื้อมาแล้วครับ นี่ครับ 6501 KW 2201A นะครับ 201B ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะใส่นะครับ วิธีแกะก็แกะบ่ยากครับ ออกจากมอเตอร์นะครับ แล้วก็มีประเก็นตามห้อยมันอยู่แล้วครับนี่ ใส่ยังไงก็ใส่ถูกครับ ไม่ผิดครับ แกะฝาด้านหลังออก ฝาด้านหลังเครื่องพี่ครับนี่ แกะโดยสกรูครับ หมุนเข้าเดียว เดี๋ยวผมจะลองประกอบใส่ดูนะครับ ว่าจะเป็นจังใด จะใช้ได้หรือไม่ เสื้อผ้าก็ค้างสต็อกเพียบครับ เนื่องจากเครื่องห้างครับ เดี๋ยวตั้งกล้องให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นก่อน แป๊บนึงนะครับ เลี้ยวๆไปนี่เลยเหรอครับผม ชึบ ชึบ เอียง ชึบ ชึบ เห็นเนาะ เห็นอยู่วะ ชึบ มา ใส่กันเลย โอ้ย ก็ศึกษาจาก YouTube เอานะครับ ศึกษาจาก YouTube เอานะครับ ไหนล่ะ กลับอยู่ตรงไหนล่ะ สูง อยู่แนวใดล่ะสู เดี๋ยวหาก่อนนะครับ จะเข้านี้ปึ๊บ ลืมครับ ถอดลืม โอ้ ยุงก็เยอะจัง นี่ครับ จะมีแง่งอยู่ตรงนี้ครับ ใส่ให้ตรงแง่ง ชึบ นั่นไง มีเสียงแปลก นั่นไง มีแง่งอยู่ตรงนี้นะครับ มีแง่งมันใส่เข้าไป อันนี้ใส่อันเก่าอันใหม่วะนี่ อันเก่า อันใหม่นะครับ ไป ใส่ละ โอ้ โอ้ ยุงเยอะ ตรงงู หมุนน็อต ยุ่งหลายหลาย เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ <laughs> มองเห็นบ่ เห็นอยู่วะ อันนี้ก็เป็นน็อตเบอร์ 10 นะครับ หมุนหมด 6 ตัว พยายามหมุนสลับวางกันนะครับ ถ้าควันขึ้นก็ตัวใครตัวมันครับ <laughs> เขาเอิ้นว่าตัวหยัง ตัวเซ็นเซอร์รอบบ่ จักหยัง เบอร์ 10 ใช้เบอร์ 10 นะครับ เรียวเลยนะครับ เรียวๆ มันหมาดมือพอนะครับ ไปก็ใส่ เดี๋ยวตัวล็อกเดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับ เช็คก่อน แล้วก็ใส่แม่เหล็กครับ ให้ลงตรงเฟืองนะครับ อันนี้เบอร์ 17 ครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มา ต่อไปเราจะไปดู เสียบปลั๊กก่อน ชึบ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เอาทดสอบไอ้อันนี้ก่อน เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง เราเอาเป็นปั่น น้ำเขาวะ เอาเป็นปั่นหมาดนะครับ เอาลองดู เสียงเปิดน้ำออกครับ เป็นจั่งใดเนาะ จะหมุนหรือไม่ ต่อถูกหรือไม่ อ้าว มีลุ้นครับคุณผู้ชม ทางลงสีครับ ด้านหนึ่งหมุนแล้วนะครับ อันแน่ หมุนสองฝั่งแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ อ้าว ได้เครื่องซักผ้ากลับคืนมาแล้วครับ เพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ 100 กว่าบาทครับ อันนี้ลองเบิ่ง 100 กว่าบาท เห็นไหมครับ มันมีตัวนูนสองฝั่งเลย ถ้าเช็คอันนี้ก็เช็คตามอันนี้เอานะครับ ว่าค่าความต้านทานเท่าไหร่ ผมไม่ใช่ช่างครับ ผม <laughs> เป็นคนธรรมดาครับ แต่ศึกษาหาความรู้จาก YouTube เอานะครับ ขอบคุณอาจารย์ท่านนั้นนำเด้อครับ โอ้ ทำให้ผมได้เครื่องปั่นกลับมาใช้ใหม่ โอเค หยุดแล้ว ถือว่าใช้ได้นะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ต่อไปผมก็จะทำการซักผ้า เพื่อตากแล้วครับผม กองเบ้อเริ่มครับ เพียบเลยครับนู่นครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ